คำถาม ลูกเคยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงอบรมบุคลากร ผู้มีหน้าที่อบรมบุคลากรนี้ ถ้าเห็นว่ามีผู้ที่ยังไม่เหมาะสม ก็จะไม่จะต้องคัดออกเพื่อให้ไปสร้างบารมีภายนอกก่อน หากการตัดสินดังกล่าวนี้ทำไปตามหน้าที่โดยไม่มีอคติ และเพื่อยึดประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักจะมีผลบุญหรือผลบาปอย่างไรคะ และจะมีวิบากกรรมอย่างไรคะ มาฟังกันเลย ลูกเคยทำหน้าที่พี่เลี้ยงอบรมบุคลากร ผู้มีหน้าที่นี้ถ้าเห็นว่าผู้ที่ยังไม่เหมาะสมก็จะไม่ต้องคัดออกเพื่อให้ไปสร้างบารมีภายนอกก่อน หากการตัดสินใจดังนี้โดยไม่มีอคติและเพื่อยึดประโยชน์สุขขององค์กรเป็นหลักนั้น ก็ไม่มีผลบาปและวิบากกรรมใด เพราะได้ทำตามกฎเกณฑ์ที่หมู่คณะได้กำหนดขึ้นมาจ้ะ ส่วนผลบุญที่ช่วยคัดบุคลากรที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในหมู่คณะ ก็จะทำให้ลูกอยู่ในแวดวงบัณฑิตนักปราชญ์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็จะได้รับการฝึกฝนที่มีความรู้ความสามารถดีเช่นเดียวกันด้วยจ้า